SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
คุณผู้ฟังครับวันนี้หมออยากจะมาชวนพูดคุยถึงเรื่องของพฤติกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนได้จะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นฟิตขึ้นเด็กลงนะคะหมอกำลังพูดถึงการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆจริงๆที่เรียกว่า tiny habits นะคะหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันทำได้ง่ายๆใช้เวลาไม่ถึงสามสิบวินาทีในแต่ละวันนะคะซึ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ช่วยกันต่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ Fit and Firm ขึ้นได้ค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลและ SingleBeing Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวทุกครั้งที่ฟังค่ะ คุณผู้ฟังครับวันนี้หมออยากจะมาชวนพูดคุยถึงเรื่องของพฤติกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนได้จะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นฟิตขึ้นเด็กลงนะคะหมอกำลังพูดถึงการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆจริงๆที่เรียกว่า tiny habits นะคะหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันทำได้ง่ายๆใช้เวลาไม่ถึงสามสิบวินาทีในแต่ละวันนะคะซึ่งไอ้เจ้า tiny habits เหล่านี้เราเชื่อว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยประกอบกันในแต่ละวันมันก็ส่งผลให้เกิด impact หรือผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะคะเห็นว่าอีกแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วอาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะปีนี้เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรให้กับสุขภาพของตัวเองเลยยังไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เลยนะคะยังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะฟังพอดแคสต์นี้นะคะแล้วก็ลองเอาทิปสิบสอง Tiny Habits นะคะที่หมอจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้จะเลือกใช้ทิปไหนจะเอาอันไหนไปใช้หรือจะเอาทั้งหมดไปใช้เลยก็ได้นะคะแต่หมอเชื่อว่าเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ช่วยกันต่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ Fit and Firm ขึ้นได้ค่ะก่อนอื่นหมอต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นหมวดหมวดนะในสิบสองทิปเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เรื่องของที่เกี่ยวกับการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการดูแลตัวเองในด้านต่างๆเรามาเริ่มที่มุมแรกคือเรื่องของอาหารก่อนเลย Tiny Habit แรกที่หมออยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยทำให้ได้ก็คือการอ่านฉลากโภชนาการค่ะโดยเฉพาะก่อนที่จะเลือกซื้ออะไรไม่ว่าจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อจะเลือกซื้อเครื่องดื่มหรือว่าจะซื้ออาหารหรือจะซื้อโยเกิร์ตสักถ้วยนึงอยากให้อ่านฉลากโภชนาการก่อนนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นยี่ห้อใหม่ๆที่ออกมาหมอเคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่หนังสือเล่มแรกๆเลยว่าอ่านก่อนผอมกว่านะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเห็นด้านหน้า ของฉลากต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกเราแหละว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้น้ำตาลน้อยไขมันต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางครั้งพอเราไปอ่านฉลากโภชนาการด้านหลังจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างคำโฆษณาก็ได้บางอย่างเขียนว่าไขมันต่ำแต่พอพลิกไปดูโอ๊ยน้ำตาลสูงอะไรเงี้ยก็มีนะคะ ดังนั้น หมอคิดว่าพฤติกรรมการหัดอ่านฉลากโภชนาการก่อนซื้อทุกครั้งหรือว่าก่อนทานทุกครั้งเนี่ยมีส่วนช่วยได้มากในการที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ทีเนี้ยเราจะต้องทำให้มันเป็นอะไรที่แบบสามสิบวิเนาะไม่ควรจะเสียเวลานานมากหมอแนะนำเลยค่ะว่าไม่ต้องไปนั่งอ่านทั้งหมดนะคะ แต่ให้โฟกัสไปเลยที่ระดับของน้ำตาลนะคะ ปริมาณน้ำตาล ปริมาณเกลือโซเดียม แล้วก็ปริมาณไขมันอิ่มตัว สามตัวสำคัญ ดูสามตัวนี้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ดูตรงด้านบนที่เขียนว่าหน่วยบริโภคนะคะ เพราะว่าอย่างขนมบางอย่าง หนึ่งหน่วยบริโภคก็คือกินหนึ่งครั้งเนี่ยแค่หนึ่งส่วนสี่ซอง ดังนั้นเราก็ดูถ้าเรากินแค่หนึ่งส่วนสี่ซอง เราก็จะได้รับน้ำตาลเกลือหรือว่าไขมันตามนั้น แต่ถ้าเราดันทะลึ่งกินหมดซองเลยก็แปลว่าต้องคูณสี่เข้าไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องดูในส่วนของหน่วยบริโภคด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันที่ข้อสอง อันเนี้ยฝากพวกคอก๋วยเตี๋ยวค่ะ คือชิมก่อนปรุงค่ะ คือปัญหาอย่างนึงของสุขภาพคนไทยเนี่ยนะคะ ก็คือพบว่าเราอะทานเกลือโซเดียมเนาะกันค่อนข้างสูง คือมีการสำรวจค่ะ พบว่าคนไทยในอายุช่วง สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี คือคนวัยทำงานเนี่ยมีการทานเกลือสูงถึงเฉลี่ย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งมันมากกว่าปริมาณที่แนะนำโดยทั่วไปหรือที่องค์การอนามัยโลกแนะนำเนี่ยเกือบสองเท่านะคะ ซึ่งการที่เราทานเกลือโซเดียมสูงๆนะมันก็จะนำมาสู่โรค ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ดังนั้นบางทีเนี่ยเวลาสั่งนะ คือหมอก็มักจะสั่งว่าแบบไม่ใส่ชูรส หวานน้อยเค็มน้อยนะคะ แล้วหมอก็จะชิมก่อนทีนึง ถ้ามันโอเคแล้วก็ทานนะคะ แต่ถ้าไม่โอเคก็ปรุงได้ แต่ว่าการที่เราแบบสั่งก่อนว่าเออหวานน้อยเค็มน้อยไม่ใส่ชูรส แล้วเราชิมก่อนปรุงเนี่ยหมอว่ามันเซฟเราได้มากเลย เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้สั่งแม่ค้าปรุงมามันค่อนข้างรสเข้มข้น แล้วเราก็ปรุงต่อไปอีก แล้วพอมากินอีกที อุ๊ย มันก็เค็มไปนะ แต่มันก็เสียดายจะทิ้งก็ไม่ได้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องรับประทานเกลือโซเดียมมากเกินความจำเป็น นอกจากการชิมก่อนปรุงหรือการสั่งให้แบบหวานน้อยเค็มน้อยแล้วเนี่ยปัจจุบันก็มีนวัตกรรมเหมือนกันนะคะ หมอเคยเห็นข่าวอย่างของสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมของมหิดล เขาก็มีตัวเครื่องวัดความเค็ม ชื่อว่า Chemmeter นะคะ ซี เอช อี เอ็ม เอ็ม อี ที อาร์ เนี่ยเห็นบอกว่าก็คือเอามาวัดได้ว่าเอ๊ะมันเค็มมากเค็มน้อย อันนี้ก็อาจจะช่วยได้ในกรณีคนที่ต้องการดูแลเรื่องของการลดการกินเค็มจริงๆ ข้อสามค่ะ อีกทิปนึงที่อันนี้หมอใช้เองกับที่บ้านด้วยนะคะ ก็คือการพยายามเปลี่ยนเครื่องปรุงที่บ้านให้เป็นแบบ low sodium นะคะ ให้เป็นแบบโซเดียมต่ำดีกับสุขภาพ หมอทำอาหารเนาะ คุณผู้ฟังหลายคนที่ทำอาหารก็จะทราบดีว่าเออ ยังไงมันก็ต้องปรุงใส่แบบน้ำปลาบ้าง ซอสหอยนางรมบ้าง ซีอิ๊วขาวบ้าง คือมันก็ต้องปรุงเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีทางเลือกที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของในหมวดหมู่พวกเนี้ย เช่นอย่างน้ำปลาเปรียบง่ายๆเลยนะคะ น้ำปลาแท้ ธรรมดายี่ห้อทั่วไปขวดหนึ่ง สมมุติขวด ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย มันจะมีเกลือโซเดียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้น้ำปลาทางเลือกที่มีโซเดียมต่ำเนี่ย โซเดียมจะลดลงเหลือแค่ หกสิบเอ็ด กรัมนะคะ เพราะว่าในสูตรพวกนี้เขาก็จะมีการใช้เกลือโพแทสเซียมคลอไรด์มาแทนเกลือโซเดียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งก็เลยทำให้ลดปริมาณโซเดียมลง พอเกลือโซเดียมลดลงเนี่ย ความเสี่ยงต่อโรคต่างๆก็ลดลง แต่ว่าในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้คนที่เป็นโรคไตเรื้อรัง หรือว่าคนที่เป็นโรคหัวใจที่มีความผิดปกติของระดับโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยอาจจะไม่เหมาะให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะ แต่ถ้าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยหมอว่าผลิตภัณฑ์ low sodium กลุ่มนี้ช่วยได้พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา low sodium ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสหยอดจิ้ม หรือว่าซอสมะเขือเทศ ใครที่ยังไม่เคยลองลองเข้าไปในซูเปอร์แล้วก็ลองปรับมาใช้กลุ่มนี้ดู ซึ่งรสชาติก็ไม่ได้ต่างกันนะ เวลาปรุงอาหารออกมา ทิปข้อที่สี่ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครที่ตาม Instagram หมอบ่อยๆ ก็อาจจะเห็น <laughs> นั่นก็คือการเอาต้นอ่อนผักเนี่ยมาโรยตามแต่ละเมนูนะคะต้นอ่อนผักที่เราเห็นเป็นแบบต้นอ่อนเล็กๆ หรือบางที่ก็เรียกว่าไมโครกรีนนะคะ ไมโครกรีนเนี่ยมันคือเป็นต้นอ่อนของพืชผักต่างๆเนี่ยแหละที่แบบเพิ่งงอกออกมาแล้วก็ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ เขาก็จะได้มาจากการเพาะเมล็ดพืชเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเพาะแค่ประมาณ เจ็ดวัน สิบวันก็ได้แล้ว ก็จะมีทั้งแบบต้นอ่อนบรอกโคลีต้นอ่อนไชเท้ามีเต็มไปหมดเลยนะคะ อันเนี้ยคุณผู้ฟังลองจะไปหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามตลาดหรือว่าจะซื้อแบบที่เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีเป็นแบบเซตให้มาเพาะเองก็ได้นะคะ ถามว่ามันดียังไงการที่เราแบบหัดใช้พวกไมโครกรีนหรือว่าต้นอ่อนผักมาทำอาหารมาโรยอาหาร คือกลุ่มของไมโครกรีนเนี่ยค่ะ พวกผักจิ๋วๆพวกนี้มันจะมีปริมาณของสารอาหารแล้วก็ antioxidant เนี่ยอัดแน่นเลย เมื่อเทียบกับผักปกติ โดยเฉพาะพวกวิตามินซี แคโรทีนอยด์ กลุ่ม antioxidant กลุ่ม phenolic ต่างๆ แล้วก็กลุ่มพวกสารต้านมะเร็ง อย่างมันเคยมีงานวิจัยว่าอย่างต้นอ่อนบรอกโคลีอะค่ะ แค่ ห้าสิบ กรัมนะได้คุณประโยชน์เนี่ยเท่ากับการทานบรอกโคลีที่โตเต็มวัยเนี่ยหนึ่งหัวเลย ดังนั้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินผักอะค่ะ สารภาพหมอเองก็ไม่ได้เป็นคนกินผักเก่ง การใช้ต้นอ่อนผักเนี่ยก็เป็นทางลัดที่ดีเหมือนกันนะคะ หมอก็จะแบบมีติดตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทำเมนูอะไรก็ตามอะ ข้าวผัด พาสต้ง พาสต้ากะเพราอะไรก็เอาต้นอ่อนผักโรยเข้าไปค่ะ หรือบางทีก็ปั่นกับผลไม้ทานนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยได้มาก แล้วก็จริงๆพวกต้นอ่อนผักไม่ค่อยเหม็นเขียวด้วยแหละ หมอว่าทานได้ง่ายไปแล้วสี่ทิปนะคะ มาทิปที่ห้าค่ะ หลังจากเราทานไปแล้วเนาะ เราก็ต้องถ่ายออก <laughs> ทิปที่ห้านะคะ ที่หมออยากแนะนำให้ทำก็คือ ถ่ายแล้วเช็คค่ะ <laughs> ถ่ายแล้วเช็คเนี่ยไม่ใช่หมายถึงถ่ายรูปแล้วเช็คนะคะ แต่หมายถึงว่าถ่ายอุจจาระแล้วให้หันกลับไปเช็คค่ะ คือจริงๆอุจจาระของคนเราเนี่ยเป็นอะไรที่บ่งบอกสุขภาพได้ดีเลยนะคะ บ่งบอกได้ดีว่าช่วงนั้นเนี่ยเรารับประทานเส้นใยอาหารเพียงพอไหม เรากินดีหรือเปล่า เพราะถ้าช่วงไหนที่เรากินเส้นใยอาหารน้อยๆนะ อุจจาระมันก็จะเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแปลว่า เอ๊ะ เราท้องผูกแล้วนะ ยิ่งถ้าแบบถ่ายน้อย ถ่ายยาก แล้วก็ก้อนกลมๆเล็กๆ ก็คือคุณท้องผูก คุณทานเส้นใยอาหารน้อยเกินไปนะคะ อุจจาระที่ดีเป็นยังไงนะคะ อุจจาระที่ดีเวลาเราเช็คแล้ว สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คืออุจจาระที่ยาว กำลังสวยงาม จะสองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้วก็ว่าไป สีนะคะ เป็นสีน้ำตาลได้ตั้งแต่น้ำตาลอ่อนไปจนถึงน้ำตาลเข้ม อันนี้ก็ขึ้นกับอาหารที่รับประทาน กลิ่น <laughs> ไม่ต้องลงไปลึกถึงกลิ่นก็ได้เนาะ แต่อุจจาระเหม็นนี่เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็สีเนี่ย ถ้าเกิดมันออกซีดแบบขาวไปเลยหรือเหลืองอ่อนเกินไปผิดปกติ อันเนี้ยไม่ควรนิ่งเฉย ควรที่จะปรึกษาแพทย์ หรือถ้าสีดำหรือสีเขียวหรืออะไรโดยที่เราไม่ได้ทานยาอะไรด้วยเนี่ย แล้วเป็นบ่อยๆ หมอว่าก็ควรจะปรึกษาแพทย์เช่นกัน ดังนั้นอุจจาระที่ดีนะคะ แล้วก็คือเราถ่ายแล้วเราก็เช็คว่าเอออุจจาระเรานะ ยาวดีก็โอเค ถ้าสีผิดปกติ รูปร่างผิดปกติ หรือว่าออกเป็นก้อนกลมๆเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทานไม่ดีก็ต้องปรับการรับประทานอาหาร มาสู่ Tiny Habit ที่หกค่ะ คือหมอเคยได้ยินคนไข้บางคนบอกว่าเขาเปิดไฟนอนทุกคืนเลย เพราะว่ากลัวผีค่ะ <laughs> อันนี้ก็เข้าใจนะ แต่จริงๆแล้วว่า Tiny Habit ที่หมออยากจะให้ทุกคนทำได้ก็คือเวลานอนนะคะ ปิดไฟให้สนิทนะคะ มืดสนิทคือไม่เปิดไฟนอน เพราะว่าอะไร คือแน่นอนล่ะค่ะ การนอนที่เปิดไฟมันอาจจะส่งผลให้คุณภาพการนอนเราไม่ดี หลับได้ไม่ลึก หรือนอนไม่ค่อยหลับ แต่มันยังมีงานวิจัยที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ มันมีงานวิจัยบางงานที่พบว่า artificial light at night หรือว่าการที่เราแบบมีแสงเปิดแสงไฟแล้วก็นอนเนี่ย อาจจะไปสัมพันธ์กับความเสี่ยงของโรคมะเร็งต่างๆนะคะ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้นะคะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์เชิงสถิติ บางงานวิจัยก็บอกว่าไม่เกี่ยว บางงานวิจัยก็บอกว่าเกี่ยวนะคะ คือยังไม่ได้สรุปได้แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สมมติฐานก็คือว่าการที่เราเปิดไฟนอนกลางคืนเนี่ยทำให้นาฬิกาชีวภาพหรือว่า circadian rhythm ของเราเนี่ยถูกรบกวนนะคะ การหลั่งของเมลาโทนินที่ควรจะหลั่งออกมาตามปกติถูกรบกวน แล้วก็ส่งผลไปถึงเรื่องของความเสี่ยงของมะเร็งต่างๆได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ง่ายๆ ถ้าใครที่ยังเปิดไฟนอนก็หัดปิดไฟนอนแค่นั้นเลย ก็ดีกับสุขภาพมากขึ้นแล้ว ข้อที่เจ็ดค่ะ อีก tiny habit หนึ่งของเรื่องการนอนการตื่นก็คือ เลิกกดปุ่ม snooze button ค่ะ ปุ่ม snooze เนี่ยนะคะ ก็คือปุ่มที่หลายๆคนก็จะทราบดีเนาะ ก็คือแทนที่จะปิดนาฬิกาก็ให้มันแบบ เอ๊ะ ห้านาทีแล้วค่อยปลุกใหม่ ซึ่งหมอเชื่อว่าหลายๆคนติดที่จะทำนะ แต่จริงๆเขาพบว่าไอ้การกดปุ่ม snooze เนี่ย มันส่งผลไม่ดีกับสุขภาพเหมือนกันนะคะ คือตอนนอนช่วงใกล้ๆตื่นเนี่ย มันจะเป็นช่วงหลับฝันเนาะ เราหลับฝันหลับฝัน แล้วก็ถูกปลุกให้ตื่น แล้วเราก็กดปุ่ม snooze แล้วก็หลับต่อ แล้วก็กลับไปหลับฝันหลับฝันอีก คือเขาบอกว่าอย่างเงี้ยจริงๆมันกวนสมองเรา แล้วก็ทำให้เราอ่ะตื่นแล้วกลับงัวเงียมากกว่าเดิม คืออาการงัวเงียเนี่ยจริงๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเป็นปกติ แต่ถ้าเรางัวเงียหลายๆชั่วโมงเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีปัญหาด้านการนอน หรือถ้าเรากดปุ่ม snooze บ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้เรางัวเงียมากขึ้นนะคะ ดังนั้นใครที่แบบติดนิสัยกดปุ่ม snooze นะ หมอก็ว่าพยายามลองเลิกดูนะคะ แล้วก็ถ้ามันตื่นยากอ่ะ ให้ลองถามตัวเองดูว่า เอ๊ะ ก็เราอ่ะเข้านอนดึกไปหรือเปล่า มันเลยไม่ตื่น เข้านอนเร็วขึ้นไหม ร่างกายอาจจะต้องการการนอนมากกว่านั้น หรือเราลองเซต morning routine กิจวัตรประจำวันบางอย่างในตอนเช้า เช่นออกกำลังกายนะ หรือว่าอาบน้ำเย็นๆอะไรต่างๆเนี่ย เซตพยายามให้ร่างกายมันจดจำว่าเออมันต้องตื่นมาออกกำลังนะ ทำนู่นนี่นะ มันก็จะทำให้เราตื่นได้ง่ายขึ้น ยังไงใครที่ชอบติดนิสัยกดปุ่ม snooze ก็แนะนำว่าลองเลิกดูค่ะ เป็นอีกหนึ่ง tiny habit ที่จะช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้นได้ มาที่ habit ที่แปดค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของหมอเลยนะคะ ก็คือไม่รู้หลายๆคนเป็นไหมเวลาบางทีนั่งทำงานอ่ะ ประชุมยาวๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมก็คือลืมลุกไปกินน้ำ ลืมดื่มน้ำ ซึ่งการที่เราลืมดื่มน้ำอ่ะ มันก็จะส่งผลกับสมองนะคะ พบว่าเวลาร่างกายเราอยู่ในภาวะขาดน้ำอ่ะ สมรรถภาพการทำงานหรือประสิทธิภาพการทำงานของสมองเราก็จะแย่ลง ดังนั้นทิปที่หมออยากจะแนะนำก็คือว่าให้วางน้ำเปล่าแก้วโตๆไว้ข้างตัวเวลาทำงานนะคะ จะเป็นกระติกน้ำขวดน้ำอะไรก็ได้ แล้วก็พยายามจิบตลอดเวลาประชุมหรือเวลานั่งทำงาน จิบทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นิดๆนิดๆสังเกตได้ว่าถ้าร่างกายเราอะได้รับน้ำเพียงพอเนี่ย นอกจากสมองดีแล้วเนี่ย ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สังเกตจากสีปัสสาวะตัวเองก็ได้นะคะ มันควรจะเป็นแบบเหลืองอ่อนเหลืองใสๆอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าเราเนี่ยมีภาวะ hydration มีการดื่มน้ำที่เพียงพอ นั่นคือทิปที่แปดค่ะ มาสู่ทิปที่เก้าค่ะ วกกลับมาที่เรื่องของการออกกำลังกายบ้างนะคะ ทิปที่เก้าที่หมออยากจะแนะนำเป็น tiny habit ง่ายๆเลย สำหรับคนที่ปกติเนี่ยออกกำลังด้วยการวิ่งหรือจักรยานหรือ cardio ใดๆอยู่แล้ว หมออยากให้ลองเพิ่ม habit ของการวิดพื้นหลัง cardio เข้าไปด้วยค่ะ หลายๆคนเนี่ยออกกำลัง cardio แต่ว่าไม่ได้ออกในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแสดงว่าคุณยังออกไม่ครบทุกด้าน การออกกำลังกายเนี่ยมันมีด้านของ cardio ใช่ไหมคะ พวกวิ่งพวกจักรยานพวกว่ายน้ำ แล้วมันก็มีการออกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะ กลุ่ม strength training ไม่ว่าจะเป็นการยก weight การวิดพื้น flexibility การฝึกความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ reflex การออกกำลังที่ช่วยให้เกิดความไวในการตอบสนอง เช่นการเล่นปิงปองแบดมินตันนะจริงๆอ่ะ ในอุดมคติแล้วอ่ะควรจะออกให้ครบทุกด้าน แต่ว่าในเบื้องต้นถ้าคนที่ปกติออกแค่ cardio ยังไม่ได้ออกด้านอื่นเลยอ่ะ ด้านที่หมอว่าเราจะเพิ่มไปได้ง่ายๆเลยก็คือวิดพื้นหลัง cardio ถ้าพื้นฐานในการที่เราจะออกเพื่อ maintain กล้ามเนื้อนะคะ นอกจากวิดพื้นแล้วก็จะมี squat นะคะ แล้วก็มี plank หมอว่าจริงๆสักสามท่าก็ช่วยแล้วนะคะ ถามว่าทำไมต้องทำ เพราะว่าจริงๆตามธรรมชาติแล้วคนเราเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อมันจะลดลงตามธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ใช้งาน ดังนั้นถ้าเราออกแต่วิ่ง สมมุติเรา cardio อย่างเดียววิ่งอย่างเดียวเนี่ย กล้ามเนื้อช่วงแขนอะไรต่างๆ ก็จะไม่ค่อยได้ออกใช่ไหมคะ ก็จะฝ่อลงตามกาลเวลาได้ ดังนั้น Tiny Habit ที่หมออยากให้ทำก็คือว่าวิดพื้นหรือ squat หรือ plank หลัง cardio ค่ะ ต่อมาข้อที่สิบค่ะ Tiny Habit หนึ่งที่หมออยากให้ทุกคนทำแล้วหมอก็ทำประจำก็คือปิดเสียง notification ตอนขับรถค่ะ คุณฟังทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วสาเหตุการเสียชีวิตของคนเราเนี่ยนอกจากโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จริงๆแล้วอะอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตที่ติดอันดับ ท็อป ไฟว์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอย่างหนึ่งที่หมอว่าเราทำได้ง่ายๆเลยอ่ะคือเราปิดโนติตอนที่เราขับรถ เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าสมมติเราขับรถอยู่แล้วมันมีตื้อดึงเด้งมา บางทีมันก็อดไม่ได้ที่เราอยากจะกดไปดูใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่นอกจากอุบัติเหตุแล้วอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันก็ไม่ดีเช่นกันก็คือว่าการที่เราทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน เช่นเรารู้สึกว่าเออก็รถมันติดนี่เราขับรถไปตอบไลน์ไปขับรถไปเช็คเมลไปไอ้การทำที่เรียกว่า multitasking แบบเนี้ยจริงๆแล้วมันส่งผลเสียกับสมองกับความคิด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเพลียหรือว่าเหนื่อยมากขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็น mental fatigue หมอว่าอย่างหนึ่งเลยคือขับรถเนี่ยปิดโนติไปเถอะปิดเสียงไปเถอะ ถ้ามันไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนนักนะคะ แล้วก็จอดรถแล้วก็ค่อยมาดู อันนั้นก็คือ Tiny Habit ที่สิบที่อยากจะชวนให้ทำ มาที่ Tiny Habit ที่สิบเอ็ดค่ะ หมออยากจะให้ลองฝึกการหายใจแบบสี่แปด เวลาที่คุณเจออะไรที่เครียด เจอภาวะที่เครียด เจองานที่เครียด หายใจสี่แปดคือยังไงคะ หายใจสี่แปดก็คือว่าหายใจเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหายใจออกนับ หนึ่งถึงแปด ก็คือหายใจออกเนี่ยยาวๆนะคะ หายใจเข้าปกติและหายใจออกยาวๆ เทคนิคนี้เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นสมองระบบประสาทอัตโนมัติ พาราซิมพาเทติก ทำให้เราเนี่ยรู้สึก รีแลกซ์ขึ้น ควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ใจเย็นลง จริงๆ ใครที่อยากฟังรายละเอียดเกี่ยวกับหายใจแบบ สี่แปด หมอเคยเล่าให้ฟังใน อี พี ที่ เก้าสิบสี่ เรื่องเทคนิคหายใจให้สมองเฉียบ อันนี้ก็ลองไปฟังกันได้ที่ อี พี เก้าสิบสี่ นะคะ แต่หลักง่ายๆก็คือหายใจเข้าสี่ หายใจออกแปด แค่นั้นแหละค่ะ เราก็จะรู้สึก รีแลกซ์ แล้วก็คุมความเครียดหรือคุมสถานการณ์หรือคุมตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ Tiny Habit ที่ สิบสอง ที่อยากจะเอามาฝากกันค่ะ ก็คือ การหมั่นกอดหรือว่าบอกคนที่เรารักว่าเรารักเขาในทุกๆวันค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการกอดคนที่เรารักหรือการได้คัดเดิลกับคนที่เรารัก มันจะช่วยให้ฮอร์โมนออกซิโตซินหลั่งออกมามากขึ้น ซึ่งออกซิโตซินหรือฮอร์โมนรัก ฮอร์โมนผูกพันเนี่ย มันก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกดีนะคะ รู้สึก feel good รู้สึกแบบมีความอบอุ่นใจ ซึ่งตรงเนี้ยในที่สุดมันก็ส่งผลกับสุขภาพนะ เพราะว่าสุขภาพกายกับสุขภาพใจเนี่ยจริงๆมันไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นหลายๆคนจริงๆอยู่กับคนที่รัก แต่ว่าบางทีเราก็มัวแต่ทำงาน มัวแต่สนใจเรื่องอื่น ลืมที่จะกอดหรือบอกรักเขาในแต่ละวัน หมอว่าเรื่องตรงเนี้ยเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จริงๆใช้เวลาไม่มากเลย ตื่นเช้ากอด สิบห้า วินาที สิบ วินาที แค่นั้นน่ะมันก็ดีกับสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายของทั้งเราแล้วก็เขาแล้ว จริงๆความรักมันสำคัญมาก อย่าลืมบอกคนที่คุณรักนะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ให้รักดูแลชีวิตนะคะ หมอว่าเรื่องนี้เป็นอีกแฮบิตหนึ่งที่หมออยากจะฝากเอาไว้เลยค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า สิบสอง Tiny Habits ที่หมอนำมาฝากในวันนี้จะมีสัก habit นึงแหละที่คุณผู้ฟังจะสามารถนำไปใช้ แล้วก็ส่งผลดีกับสุขภาพกาย สุขภาพใจของคุณได้ และถ้ารู้สึกว่า อี พี นี้มีประโยชน์อยากจะแบ่งปันทิปสุขภาพดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ หรือว่าฝากคอมเมนต์ด้วยก็ได้ว่าอยากฟังเรื่องอะไร หมอก็จะไปตามอ่านในทุกๆคอมเมนต์ เพราะว่าหมอก็อยากจะทำเนื้อหาที่คุณผู้ฟังอยากจะฟังให้ดีที่สุด ก็หวังว่าจะติดตามกันในทุกช่องทางตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต